หมึกอะนะ
ใช่ ดูดิเนี่ยเรามาว่ายน้ำแล้วน่ะ โอ้โห
ใครได้วะ
เอ็กซิปี้ได้
เพิ่งมาเจอปลาหมึก
อันนี้อะไร คิว แล้วเพิ่งผ่านมา
เขาเพิ่งผ่าน skeleton มาเหมือนกัน skeleton skeleton อยู่ไหน skeleton skeleton skeleton
เออใช่เพิ่งผ่านมาเหมือนกัน
ช่างมาเถอะ
โอ้โห
ใครได้วะ
ซิปปี้มันได้เปรียบอ่ะมันมีไอ้นี่แล้วมันมี
เอามีของ
บอกกับสโน
snow โอ้โหจบแล้วไม่ได้ไม่ได้
อ้าว
สโนแม่งอยู่ไหนวะ
เขาตอนแรกเขาอ่านว่าแซน
เออ
<laughs> แซน
ถ้าแฟนน่ะอยู่ใกล้เลย
ใช่
แป๊บนึง
creeper
อะไรวะเพสริเวอร์เขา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 โดนไล่ล่าอยู่ไม่สามารถเพสริเวอร์ได้
เฮ้ยเดี๋ยวเราขึ้นไม่ได้
ลิฟลิฟคือลิฟอะไรนะใบไม้อะนะ
ใช่ใช่ใช่ใบไม้
เอ้าเราขึ้นไม่ทันน่ะ
โดนหลอก
เราขึ้นไม่ทันน่ะ
ไม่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  <laughs>
เวอร์คือใบไม้ว่ะ
Big อวาย
เอ้ยลิฟริเวอร์อ๋อละ
มันไอ
คืออะไรคืออะไรวะ
ไอ
Y อะไรคือ Y
มันมันมันคือไอมันเรียกว่าอะไรวะ ไอ ไอไอไอทานไม่ไม่ใช่
มาลิ
มันเรียกว่าอะไรวะทวัน เออ
เถาวัลย์และเถาวัลย์อยู่
โอ้โห
โอ้โหเรา
ที่ไหน
โอ้
ไม่
swampland
โห
ใกล้เลย
swampland swampland กับ jungle
เองเอาเอาเถอะเราไม่เอาแล้วหนึ่งอ่ะ
เขาก็ไม่เอาเหมือนกัน
ใครมันจะไปหาวะกูอยากรู้
เราก็ไม่เอาด้วย
ผมไม่ยังไกลเลยอ่ะโอ้โห
ไปดีกว่าแถวนี้
วิ่งตูดแตกอะแล้วบอกเลย
แตก
เอาไอ้เห็นมึงฆ่า monster ได้เหรอ
ใช่
เจอ skeleton เลยตอนนี้วะตอนอยากเจอไม่เจอตอนไม่อยากเจอดันเจอ
จริง
เอ๊ะหมู่บ้าน เอ็น พี ซี มีเถาวัลย์เปล่าวะ
ไม่มีไม่มี
ไม่มีไม่มีเขาอยู่เนี่ยไม่เจอเลย
ไม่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  ขุดอันนี้ไปก่อนละกัน
เราสักทีเถอะ
จะเช้าแล้วจะเช้าแล้วว้าวเช้าแล้วโว้ย
ไหนว่าเช้าเหรอ
สามสองเนี่ยเช้าแล้ว
ครับ
อีกแล้วเหรออีกแล้ว
แล้วคือประเด็นคือไดออริตก่อนเราตายแม่งมีเพียบ
เขาก็มีไดออนไลน์อยู่ไอ้ไดออนไลน์ที่เขาเคย craft ได้เออไม่ต้อง craft ใหม่นี่วะเนี่ยกันนุ๊บมันมีของทุกอย่างอยู่แล้ว
ไม่ใช่เราขุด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 ฮัลโหลเราขุด
ตอนไอ้
อะไร
take damage
โอ๊ยไม่ทันเรา
โอ้โห
จะตายจะตายเหลือ
โดดแล้วอะ
เดียวอ่ะ
หนึ่งหัวใจเหลือหนึ่งหัวใจหนึ่งหัวใจ
ฆ่าฆ่ากันนุ๊บฆ่ากันนุ๊บทุกคนฆ่ากันนุ๊บจะได้ของ
ลีช
โอ้โห
วาย
คนเดียวเหอะ
ใครมันจะ
ใครจะเอาอันเนี้ยใครจะเอาคนมีของเยอะกันนุ๊บมันได้เปรียบมีบล็อกเยอะ
เราทำเราว่า
โอ้โหเราใช้หมดแล้ว
เรา เราคิดว่าเราทำไม่ทันอ่ะ เราว่าเราทำไม่ทัน
ใครตายวะซอมบี้วะน่ะ
ร้อยห้าสิบเลยนะเว้ย
ได้ไงบล็อกไม่พอหรอกเราลองดู
เขาบอกว่าเห็นพิกัดด้วย
สอยกันนุ๊บทีวะ โอ้โหต่อซะต่อซะสูง เฮ้ยเขาจะภูเขาสูงเออร้อยห้าสิบเปล่าวะตรงนั้นน่ะ
ใช่เกินด้วย
ไปแล้วไปแล้วทันไหมเนี่ย
ไม่ทันทัน เราเนี่ยไม่ทัน ไม่ทันชัวร์
ไม่ทันใช่ไม่ทันไม่ทันดูเวลาแล้วไม่ทัน
โอ้ครับโดนระเบิด
คุยกันนุ๊บไปช่วยกันนุ๊บ ไม่ได้เขาแกแค่คิวเพลเยอร์นี่เขายอมโดดตายเลยนะเนี่ย
ยอมโดดตายว่ะ
ดีกว่ากันนูบได้แต้มดูแต้มกันนูบดิ
อะไร
อะไรวะ
อะไรไม่ดูเลย
แต้มอะไรวะกัน
ม็อบ
ก็ต้องเห็นแหละเขากำลังขุดอยู่
ม็อบ
อ้าว
ตีว่า
เขาก็พออีกแล้วไม่ได้ไม่ได้เขาไม่ได้
เพราะว่าพออีกแล้ว
ยังไม่ยังไม่ทันอ่านอะไรเลยเมื่อกี้
ยังไม่ทันอ่านเหมือนกัน
ขุดหินอย่างประมาณเลย
ยังไม่ได้อ่านอะไรเลยโอ้โหเดี๋ยวเนี้ยเด้งแล้วเหรอยังไม่ได้อ่านอะไรเลย
ไม้ก่อน เมื่อคนอื่นกำลังขุดเหล็กแต่กูขุดไม้
ไม่เขาเขากำลังวิ่งหนีอยู่
เขากำลังขุดไม้
วิ่งหนีกันนูบนี่แหละ
อะไรแล้วเราอยู่เมื่อ ไอ บีซีเลย
เพราะมันมีเกาะเหล็ก เขาเห็นวิ่งไล่เขาเลยตอนเมื่อกี้เนี่ย
<chuckles>
วิเหลือหนึ่งคือใจหนึ่งหัวใจสกิลเกือบไปตายเกือบตายแล้วดีนะลงน้ำทัน
ทุกคนไปว่าในพิซี่ลุมฆ่ากันนูบด่วน
อย่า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 เราหนีอยู่เราว่ายน้ำหนีอยู่อย่าพึ่งอย่าพึ่ง อย่าพึ่ง
ขนาดนั้นเลยเหรอวะ
คือขนาดนั้นเลยเหรอวะ
ตายจริง
เขารู้เหมือนกันขนาดนั้นเลยเหรอวะ
ว่ายน้ำหนีอยู่
จริงๆจะตายเลยครึ่งหัวใจ โอ้โห
อุ้ยอุ้ยอย่าอย่าอย่า
ต่อไปมันต้องมีการชุดเกราะบ้างแล้วแหละ
โอ้ย
อ้าวเห็นตายเดอะคิปเปอร์ว่ะเอ้ยซอมบี้ว่ะ
ซอมบี้
เฮ้ย
creeper เอ้ย
พี่
เฮ้ยเฮ้ย
ไอ้บอกทีไอ้กระดูกได้เปรียบเออพุดพุด
เอ้า
เอา
ได้พอดี
เอาเขามีซีในตัวอยู่แล้วนี่ว่าจบแล้วไม่น่าลุงนี้หยิบมาดีกว่า
เราเจอพอดีเหมือนกัน เราขุด
Torch Water ไอ้กันนุกได้อีกแล้ว
เอ้ย
โอ้โหเราวิ่งมาอ่ะเราวิ่งมาไกลแล้ว
เอาเอาเอาค้าง
อ้าวบล็อกชอยได้
เอ้าในตัวเรามีถังน้ำอยู่ไหมเราไม่วางเราจะวิ่งหาทำ
คิวแซลมอน
อยู่แซลมอนไปละลาก่อนไอเทน
คิวแซลมอนนะมะ
ไกลเลย ไกลเลย
โคตรไกล
ไกลเลย
ไกลมาก
บล็อกใช่กัน
เฮ้ยเราว่าเราว่าเราว่าเราควรลุมอะไรมัน
เขาว่าบล็อกใช้อยู่แถวนี้แล้วล่ะถ้ามันคิวแซลมอนเนี่ย
มันมีทางนี้ตั้งเยอะแยะ
เฮ้ยเทนทำอะไรเดนแมนสไปเดอร์
<laughs> เราไม่เอา
เฮ้ยอย่า
กระตุกกระตุกกระกระตุกฉิดกระชัก
กระตุกกระตุกกระตุกเนี่ย
โอ๊ย ตาย
<laughs> โดน creeper ระเบิด
เขาบอกให้เอาอีกอันแม่งไปเอาอีกอัน
ไม่คือเมื่อกี้มันกระตุกเว้ยแล้วทีเนี้ยเราเดินไปทาง creeper เฉย
บอกแล้วกระตุกจิตกระชากใจ
โอ้ยจะตาย
ตุกจิตกระชากใจ
แล้วของหายน่ะ
เทนจะตายเลยเทน
หาย
เขาเก็บของแกมาแล้วไอ้เห็น ล่าเนี้ยให้ทำอะไรวะลืม โดน
คิวโดยสไปเดอร์
โดน spider ฆ่าตาย
โดน spider ซึ่ง
ก็ว่าบล็อกชอยคุ้มสุดว่ะอันเนี้ยบล็อกชอยคุ้มสุด
แล้วคุ้มกว่า
เออกันนุกคุ้มกว่าเราต้องตามกันนุกไปเผื่อได้ของมัน
<laughs>
โอ้โห
เราคิดว่านี่
เฮ้ย
ตอนนี้เรารู้ว่าเราคิดว่าอันต่อไปน่าจะเป็นบางอื่นเราเลยเตรียมของไว้ก่อน
ต่อไปคือ
แต่เราเตรียมของไว้เหมือนกัน
ต่อไปคืออะไร
คืออะไรคืออะไร
เราเราเดินอยู่แถวๆเนี้ย
อ๋อ
จุดเกาะไม่เอานะ
กาโต๊ะ โอ๊ยไป
ชาร์จบล็อกเขาไม่มีซิลช็อต
เออจะทำยังไงน้องแมนเอายังไง
อ๋อ
มาดิเราเหลือสองหัวใจเราก็สู้ได้มาดิเอาดิเรากล้าเอาดิ
ใครมันจะทำวะ แม่
มาดิเอาไม่กลัวด้วยเอามาดิ
เขาสู้กันอยู่เหรอวะ
กลับแล้วว่ะดีดี
ไอแมน
อะไร
อย่า
มันรู้มันถอดตัวขึ้นทำไมวะนะ อุ้ย
เปิดแบบร้อยห้าสิบเนี่ยร้อยห้าสิบ
อยู่ดิ
อันนึกว่าขุดหิมะมันเตรียมทำอะไรสักอย่าง
ทำ snowball
เขาจะมีให้นี่เออ
ขุดดินบล็อกหมดบล็อกหมดไม่ใช่บล็อกหมด
อ๋อหมด
บล็อกหมด บล็อกหมดมาขุดงี้เลยเหรอ
นึก
เอาขุดดินไง
ไอแมน
บล็อกหมดขุดดิน
เออตื่นตื่น ไปซะ ตื้อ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 
พอพอมันบอกให้ kill player นี่กูซวยแล้วน่ะ
เออ key player แน่เลย
เฮ้ย creeper แล้วเรามึงตาย
ไอคิ เออไม่ทันแล้วเทนไอเทนสายไปแล้ว
เฮ้ย ก้อย ไปแล้วไม่อยู่แล้ว
แล้วเราว่าเรากลับมา เอ็น พี ซี เหมือนเดิมดีกว่า
เฮ้ย
เพราะ เอ็น พี ซี อะคุ้มสุด
เออใช่
โอ้ยเฮ้ย
เออ เฮ้ย
ไปแล้ว
หนีทำไมหนีทำไม
เออเออ
เอาค้างเอา
เอาตาย
พักไอเชมน kill player เด้งมาพอดีเอื้อได้เฉยเลย
อันนั้นคือจบเลย แต่ดีนะในตัวเราไม่มีอะไรเลย
ชิวๆอ่ะเนาะ เออว่ะไม่มีอะไรจริง
ไม่มีอะไรเลย เหล็กก็ไม่มีหินก็ไม่มี
จริงเราเรา เราก็ไม่มีอะไรเลยหินก็ไม่มีใช่หินก็ไม่มี
อะอะไรไม่มีนะ
หิน
หิน
แกไม่มีหิน
อ๋อหิน
แกไม่มีหินแต่แกมีเหล็กเว้ย
เหล็กก็ไม่มี
เหล็กก็ไม่มีเดี๋ยวไม่ใช่หรอ
ชุดเกราะไงชุดเกราะ
อ๋อถ้าชุดเกาะได้แต่ได้เหล็กกระตูไม่มีเลยแต่โลดมาตัดทะเล
อย่า kill player ตามเราไปแล้วเฮ้ยแม่เขาโคตรเสียดายเลยรีบฆ่าไอเทน
หมดละ
เฮ้ย
อันกินอันกินตื้อดื้อตื้อดื้ออ่ะ
เอาเอา
อ้าวโอ้โห
เอาอุตส่าห์อยู่ใกล้
เอออยู่ใกล้เหมือนกัน
เรามีเตรียมพร้อมแล้ว
ป๊อปปี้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 คิดอัพป๊อป
ป๊อปปี้ ดอกป๊อปปี้ดอกสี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 เหลืองสี
สีขาวสีขาว
สีม่วงสี
เหลืองนกสีเหลือง
สีเหลือง
ม่วงสีแดง
สีเหลืองสีเหลือง
สีเหลือง
สีแดงสีแดงสีแดง
สีแดง
ใช่ใช่สีแดงใช่สีแดงเขาอุตส่าห์หลอกกันนุก
อ่ะ คนบอสีเหลือง
เรารู้น่ะเรารู้น่ะเราเราหลอกเราก็หลอกเองเหมือนกัน
เอาไม่ได้วะ
อ้าวเราเราขุดไป
อ๋อ
เดิร์ดบล็อกเดิร์
แล้วอ่ะ
dirt block dirt dirt dirt
ดเดิร์ด เดิร์ด เขาจะทุบการ
dirt ไม่ใช่แก๊ส dirt ไม่ใช่
เออ
บล็อกแล้ว
แก๊ส
เออว่ะ
เขาก็จะวางใหม่
อ้าว
อ้า ววิ่งแล้วเห็นกันดูเมื่อกี้โอ้โห
ก็ไปดีกว่าไม่อยู่แล้วแถวเนี้ยอันตราย
อยู่ไหนกันอะพ่อหนุ่มปีไปหาดีกว่า
เดี๋ยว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 
<laughs>